กุ้งสดครับ พันใส่กันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม อยู่กับผมบ่าวแอด channel ครับ กะสิพาพี่พาน้องมากิน ตำซั่ว กุ้งสดกับกุ้งสะดุ้งครับพี่น้อง กับแคบหมู กับผักกรอบ ผักกระถินผักเกษตรบ้านเฮานะครับ แก้มกันไปนำ เอาก่อนสิไปรับชมคลิปกะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแอดด้วยครับเด้อ เอาพี่น้องมามาพี่น้องแซ่บๆกับบ่าวแอดนำกันครับผม บรรยากาศตรงไร่ตรงนาช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายเพราะว่าฝนมันตกหลายมื้อครับพี่น้อง ดินยังจืดอยู่พี่น้องลงยาก ไปยากครับ เอาเราก่อนเนาะครับเนาะมีโอกาสสิไปถ่าย เอาบรรยากาศตรงไร่ตรงนามาฝากพี่ฝากน้องทุกคนแล้วครับผม เอา เดี๋ยวผมใส่ผักเข้ามาไงครับ อืม น้ำปลาแดกนัวๆครับ เนื้อกุ้งเด้งๆครับ น้ำปลาแดกนัว ผักกระถิน ผักกระถินริมรั้วครับ โอ้เส้นข้าวปุ้นเหนียวนึบดี คักพี่น้องครับ กุ้งสดครับ พันใส่กันเลย อืม เก็บมันดีที่ตาครับ หอมแดงไงครับ อืม อืม ผักดีพี่น้อง ตำซั่วกุ้งสด อืม เนื้อเหลือมากเลยพี่น้องน้ำปลาแดก ทรงเว้งครับ ผักเตะอ่อน อืมคักพี่น้องคัก โอ้ยโอ้ย อืมอ่ะ เนื้อกุ้งหวานครับ เอา ห่อเป็นเมี่ยง อืม หวานครับ ครับ อืม อืม ฮ้อนเรื่อง อืม อืม ฮ้อน พอสิฮ้อนเปิดพัดลมบ่ได้ครับมันเข้าไมค์ เนื้อกุ้งสดๆใหม่ๆเลยครับหวานขนาด ทั้งแซ่บ เอาอีกตัวนะครับพี่น้อง คนที่กินกินหมดอยู่ครับแต่มันฮ้อนโพด สิไปกินข้างนอกก็ดอกครับไม่จะเปิดพัดลมกินเอา คันเปิดพัดลมใส่ตัวนี้บ่ได้มันเข้าไหม้ครับพี่น้อง เอา คำนี้ก็ลาจากพี่จากน้องไปก่อน เนื้อ ออกแบบนี้ น้ำแข็ง เอาครับผม ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อที่ เกียรติติดตามรับชมบ่าว ที่เขามารับชมบ่าวจนจบคลิปครับผมจังได้กายพี่ให้น้องลำลำเรื่อยๆโชคดีมีความสุขสุขสุขคนครับผม เป็นกำลังใจไว้ที่คลิปต่อไปนั่นเด้อครับเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่าว ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม คลิปหน้าพบกับบ่าวไหม สวัสดีครับ